สวยๆครับน้องๆเอา อุ
โอ้้
ย
ย
อะไรวะเนี่ย4ตัวเลยเหรอฟิล์ม
โอ้ย
เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมอ้าวนี่
ครับ
น้องฟิล์มนะครับผมที่สกลนะ อำเภออะไรนะฟิล์ม
อำเภอสองดาวครับ
ส่องดาวนะครับผมเนี่ย วันนี้พา FC ตัวน้อยมา ลุยปลากัดนะครับผม เขาบอกว่าปลากัดเก่งนะครับที่นี่เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ มีเยอะไหมน้องฟิล์มบ่อนี้
มีเยอะอยู่ครับ
มีหลายหมายใช่ไหม
ครับ
อ่ะ โอเคหมายแรกเราก็ตรงนี้นะเป็นป่าผือเป็นที่หลังโรงเรียนใช่ไหมน้องฟิล์ม
ครับ
ใช่ปะ
ครับผม
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้เจอไปแล้วใช่ไหมหนึ่งบอร์ด
ใช่ครับ
เอาเดี๋ยวไปดูเลยเดี๋ยวให้น้องฟิล์มจัดให้นะครับผม เอาโชว์เลยนะน้องฟิล์ม
อือหือ
อ่ะ เอาไหนเดี๋ยวขอดูก่อนฟิล์มใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้นี่บอร์ด สวยๆครับน้องๆเอา เห็นตัวเขาไหม
ไม่เห็นครับ
เอาเลยเอาเทคนิคเราเลยเราเอาแบบไหน อู้บอร์ดใหญ่เนาะ เม็ดมันใหญ่อะเหมือนจะตัวใหญ่
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับนี่นี่นี่
อยู่ไหมอยู่ไหม
นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่
โอ้ อุ้ยตัวใหญ่ครับน้องเอา จัดเลย ว้าวมันหางลายไหมเนี่ยหรือว่า อีสานเขียว โอ้ตัวใหญ่อะน้องฟิล์มเอาใส่ตะกร้าเลย มาให้ดู โอ้ นี่ครับผมโอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่เอาแต่ไม่ค่อยเขียวนะเพราะว่าน้ำเขาแบบ น้ำเขาไอ้นี่ น้ำเขาขุ่นๆเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า น้ำดำๆนี่น่าจะตัวเขียวครับต้องเอาไปเลี้ยงเอาโอ้สวยว่ะน้องฟิล์ม
ครับผม
อันนี้มัน อู้ไอตะเกียบมันยาวมากเลยเนาะ อ้าว ใส่น้ำอีกไหม ใส่น้ำอีกสักหน่อยเยอะๆหน่อยเผื่อได้หลายตัวแน่
<laughs>
<laughs> วันนี้จะเอาสักกี่ตัวดีเนี่ยสัก20ได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยไปเราลุยต่อ ตัวนี้เป็นที่ของโรงเรียนใช่ไหมน้องฟิล์ม
ใช่ครับ
ไม่เขาไม่ว่าเนาะเรามาหาเนาะ
ไม่ครับ บางคนเขาไม่เข้าเรียนเขาก็มาหาปลากัด เขาโดดเรียนอ่ะ
โดดเรียนมาหาปลากัดเนี่ยนะ
ครับ
ตายแล้ว อุ
โอ้้
ย
ย
อะไรวะเนี่ย4 ตัวเลยเหรอฟิล์ม
โอ้ย
เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย
ใช่พี่
โอ้อันนี้ปลาเมียหมดเลยใช่ไหมน่ะ3 ตัวน่ะ
ใช่พี่โอ้โห
มาได้ไงวะน่ะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวนะ โอ้นี่ครับผมตักทีเดียว
โห เฮ้ยมันกำลังจะวางไข่นี่
เมื่อกี้เจอตัว โอ้ไข่ป่องเลยโอ้ตัวนี้สวยวะเนาะ
ใช่พี่
ตายตายตายเอา
โอ้โห
อันนี้เอาตัวเมียจะเอาไปทำพันธุ์ด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
เอา ไป ตัวใหญ่ฟุกได้โอ้โห3 ตัวมาได้ไงวะเนี่ย ยิ่งกว่าขุนแผนอีกนะเนี่ยขุนแผนยังแค่2อันนี้3เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย
เว้ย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 
ตัวผู้สวยว่ะเนาะเดี๋ยวเอาใส่มือมาให้ดูหน่อย
ใช่พี่
อู้นี่ครับผมเครื่องเขาสวยมากเลย ไม่ช้ำเลยเนาะ
ใช่พี่มันไม่ค่อยกัดกัน
ปลาบ่อเดียวกันไม่กัดกัน
ใช่ครับ
แต่ไปที่อื่นนี่
กัดพี่
เก่งใช่ไหมบ่อเนี้ย
ใช่พี่มันเป็นวอร์ด มันเป็น ที่หายากพี่แต่ปลามันเก่ง
อ๋อ ปลามันหายากคนมาหาบ่อยใช่ไหม
มันก็เลย ใช่พี่
โอ้ มีตัวเมียด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะให้สั่งน้องฟิล์มนะน้องฟิล์มก็ขายปลาอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
โอเคเลยจะได้มีรายได้เนาะ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเอา นี่ครับผม หายากแต่ก็คุ้มนะครับเพราะว่าตัวเก่งครับตัวใหญ่ด้วยครับนี่น้อง เห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับผม เอาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันแดดแรง โอเคนะไปต่อกัน เราจะได้สักกี่ตัววันนี้เรามาลุ้นกันครับ เพราะว่าค่อนข้างหายากนะหมายนี้ พอเด็กๆหากันเยอะครับผมไม่เหมือนทางบ้านผม ตัวมันอยู่ข้างใน
ในขวดเหรอพี่
ใช่ใช่มันเห็นหัวโผล่มาเมื่อกี้เนี่ย มันออกมาแล้วยังไม่รู้ยกขึ้นเลยก็ได้ ออกหรือยัง
ไม่รู้
ลองเทลงดู
อ่ะ
เฮ้ยมันออกแล้ว
เฮ้ยไข่นะพี่ มันมีไข่ด้วยมันต้องอยู่แถวเนี้ย
อ้าว ทำไงล่ะคันนี้ ไม่ปล่อยมันเหรอปล่อยไม่ได้เนาะไข่มันแตกแล้ว
เอ้ยยังไงพี่แถวๆเนี้ยนั่นเห็นทางเห็นทางยังไงพี่โอ้สวยสวยสวย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวไหม เอาเลย มีไข่มีตัว
ยังไงนี่หัวมันพี่
ไหน
จะไปตะกร้าพี่เล่นอ่ะ
เข้าหรือยัง เอามือป้องกันเลย
ไม่รู้พี่
เดี๋ยวมันจะออก
ไปแถวนี้เลยนะ
จริงๆถ้ามีไข่นี่ผมจะปล่อย
เฮ้ยนี่ไงเอา หลุด
อ้าว
โอ้โหสวยเลยตัวเนี้ยเมื่อกี้
ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
นี่ไงเมื่อกี้
เดี๋ยวนะตะกร้า <laughs> อ่ะหาเลยหาเลย เอามือป้องเอาเลย มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่แหละ
มาตรงนี้แล้วเมื่อกี้อยู่แถวนี้แน่นอน โอ้โหเขียว
เขียวเลยเหรอ
ใช่พี่เห็นตัวมันเลย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไงพี่เอามาเอามาพี่เอามา
ได้อยู่ได้อยู่ นี่มันใช่ตัวเดียวกันปะเนี่ย
ใช่พี่ตัวนี้แหละมั้ง
เรือ นี่ครับน้อง แล้วไข่เขาไปไหนอะไข่อะ
อยู่ในขวด
<laughs> เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราได้เอามาแล้วก็เอาเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอจับดูก่อน ตะกร้าไว้นะ เฮ้ยมันใช่เหรอฟิล์ม
ใช่พี่ ปลามีสีจะโหดอ่ะ
ปลาเก่งเนาะ
ใช่พี่
เอา ไป เข้าไหมเข้าไหม
โอ้โหหันหน้านี้เลย
เข้าไหม เอา ใครมาดักไว้วะเนี่ย <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับผม
ขโมย
<laughs>
นี่พี่เนี่ยขวดแดงเลย
โอ้
ตัวเอ้ยนี่ไงตัวเอ้ยตัวเมียตัวเมียตัวเมียไล่เข้ากันแป๊บ
ไหน
ตัวเมียพี่เนี่ย
ตัวผู้ไปไหนแล้วคันนี้
ไม่รู้พี่จะไม่เห็น
โอ้ ตัวเมียตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ตัวผู้อยู่ข้างล่างอ่ะเปล่าพี่
เดี๋ยว ไม่มีว่ะไม่มีตัวผู้
ยังไงพี่โอ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงอุ้ย เอา
ถูเลยพี่
จับเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าว นี่ครับบอร์ดเขาบอร์ดสวยๆแต่ตัวนี้เครื่องเขาไม่ค่อยใหญ่นะแต่ว่ามันเก่งใช่ไหมฟิล์
ใช่พี่ มันวิ่งใส่อ่ะผมเคยกัดกับน้องผมอยู่
ม ไง
เป็น
บ่อนี้ปลาเก่งครับใครที่อยากได้ก็ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อน้องฟิล์มไปนะครับผม สั่งจากน้องฟิล์มได้ น้องฟิล์มแพ็คปลาเป็นหรือยังเนี่ย
แพ็คเป็นอยู่พี่
แพ็คเป็นใช่ไหมโอเค
ใช่
เห็นไหม น่ะ มันใช่ไหม
ใช่ปล่อยมันพี่แต่มันจะมีตัวไหมล่ะ
เอาลองดักดิ ลองไล่มาดิเผื่อมันเข้าอยู่ เผื่อเขาเข้า โอ้ย
ปลา
โอ้ยปลากิมทำไมมันสวยจังวะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันสวยจังอ่ะ เดี๋ยว นี่ครับปลากิมเฮ้ยทำไมมันลายสวยจังอ่ะ
ไม่รู้พี่
ฮะ
ผสมกับปลากัดหรือเปล่า
อันนี้ครับผม เฮ้ยทำไมมันสวยจังวะ
ผสมกับปลากัด
เอาไปเข้าขวดลองดูได้ปะเนี่ย
แล้วแต่พี่เลย
มันจะกัดกันป่ะฟิล์ม
ไม่กัดหรอกมั้ง
เลอ ลายสวยดีครับปลากิม เดี๋ยวเอาไปรอเราจะไปขึ้นฟอร์มขึ้นโหลดู <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันสวยดีอ่ะ นะ ไหนอะไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้พี่
หายไปแล้ว โอ้นี่อยู่ข้างล่าง เออว่ะสวยดีนะฟิล์มดูเด <laughs> หางโปด้วยเว้ย เอา โอเคครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับน้องๆ คอยตามมาดูนะครับผมไปทุกที่แล้วครับผม เอา สวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลยไป